บทที่ 5 ไปรับคนงาน ลุงฟ้าน ค่อยๆครับ อย่าเพิ่งลุกขึ้น นอนลงก่อนนะครับ เสียงเจ้าผู้ช่วยเด็กของถงถงเอ่ยขึ้นทำให้เธออมยิ้ม และต้องบอกว่าทึ่งในความสามารถของเจ้าหนูน้อยผู้นี้จริงๆนอนลงสักครู่ค่ะ ประเดี๋ยวฉันจะจัดยาให้กิน7 วัน ติดต่อกันนะคะ อย่าให้ขาด ไม่อย่างนั้นคุณลุงจะไม่หาย เธอเพิ่มระดับความข่มขู่ด้วยเรื่องไม่หายลงไปอีกนิดทำให้คนไข้ต้องระมัดระวังในการกินยามากขึ้น และยาที่เธอจัดให้ไม่ใช่ยาต้ม แต่เป็นยาเม็ดที่เธอหลอมขึ้น เพื่อให้กินง่าย จากนั้นเธอก็มองไปยังลูกชายของคุณลุงฟานที่ยังไม่เชื่อว่าเธอจะสามารถรักษาคุณพ่อของเขาได้จริงๆ เพราะกับสายหน้า ก็บอกเราว่าอย่าเพิ่งดูถูกความสามารถสตรีเชียว เพราะมันจะทำให้ไม่อยากจะเชื่อตาตัวเอง เธอจัดยาเสร็จก็ส่งให้คนไข้ เธอไม่ได้รับค่ายา แต่เห็นว่าเจ้าคุณหมีรับไปแล้ว จากคุณลุงฟานผู้นั้นทำให้เธอเอาแต่ส่ายหน้า มองเจ้าเด็กแสบผู้นี้ด้วยความหมั่นเคี้ยวจริงๆ พี่ถง อย่าทำได้นะซี่10 หยวนก็เงินทั้งนั้นนะ แม้ว่าจะได้อีกตอนรักษาหายถึง100 หยวนก็เถอะหากเขามากลับมาจ่ายกันให้เรา จะทำอย่างไรล่ะ เซียวหมีบุ้ยปาไปอีกทางทั้งไม่ใหญ่พี่ถงถงหมิ่นเงิน10 หยวนนี้ ใช้ได้ตั้ง 2-3 เดือนเชียว หากประหยัด ถ้าอย่างนั้นเอาเงิน10 หยวนนี้เก็บไว้เองเถอะแล้วก็ขึ้นรถรางไปรับอย่างเลยมาทำงานที่ร้านด้วย ส่วนงานในร้านย้ายเขาทำอะไรก็จัดเองก็แล้วกัน พี่สาวจะปิดร้านหลอมยาอีกหน่อย พี่ถงคำไหนคำนั้นนะ10 หยวนนี่ของหมิงห้ามให้เจ้าเด็กขูดรีดนะมาปล้นหมิงด้วย เสี่ยวหมิงไม่ลองซื้อขนมปังฝรั่งเศสในโรงเรียนอร่อยกินหรอ เธอถามพลางแนะนำให้เขาลองกินของอร่อยดูบ้าง มัวแต่เก็บเงินไม่รู้จะใช้ ไม่เอาหรอกกินข้าวได้ตั้งหลายวัน เราไม่อยากทับถมเจ้าลูกคุณหนูเหล่านั้นหรือไง หากเสี่ยวหมิงซื้อขนมปัง2 ชิ้น กับนมสตรอเบอรี่1 แก้ว แน่นอนว่าต้องมีแต่คนมอง แล้วก็แต่งตัวหล่อๆด้วยเรา เสี่ยวหมิงคิดหนักทันที หากซื้อขนม2 ชิ้น กับนมสตรอเบอรี่1 แก้ว เขาต้องเสียเงิน1 หยวน 5 เหมา แต่ว่าเขามีเงินตอนนี้ก็40 หยวนแล้วนะ หากไม่รวมกับค่าใช้จ่ายรายเดือน ที่พี่ถงไว้ให้20 หยวน ตอนนี้เหลือ15 หยวนแล้ว เขาแบ่งเงินเก็บแยกชัดเจน ไม่มารวมกัน ดังนั้นหากใช้เงินตัวเองสักนิดหน่อย และกับการได้เห็นเราคุณหนูเหล่านั้น มองด้วยความอิจฉา เขาจะเท่แค่ไหนกันนะ แค่คิดก็สนุกแล้วสิ หน้าโรงเรียนตอนนี้กำลังเป็นเวลาเลิกเรียนเหล่าลูกชายลูกสาวคนมีตระกูลไปยืนต่อแถวกันซื้อขนมปังฝรั่งเศสที่มีหลายไส้ตรงนั้นกลิ่นเนยที่ใช้อบขนมปังก็หอมฟุ้งเสียจนท้องของหยางเลยร้องจอกๆแต่ทว่าหากเขาใช้เงินนี่หมดเท่ากับอาทิตย์นี้เขาต้องอดตอนอยู่ที่โรงเรียนนั้นยิ่งทำให้ตัวเองขายหน้าเพิ่มขึ้นไปอีก หากตัดใจไม่ซื้อแต่ว่าเก็บเงินไว้กินข้าวเขาจะยอมอับอายดีไหมเขาคิดไม่ตกจริงๆมองเห็นเราสหายเดินถือขนมปังมาแล้วก็ยั่วน้ำลายเหลือเกิน แต่ว่าในขณะที่กำลังชั่งใจอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงพูดดังขึ้นจากแถวที่ร้านขนมเพราะกับร่างเล็กกระดุกกระดิกวิ่งออกมาจากร้านนั้นในมือถือนมสตรอเบอรี่กับขนมปังฝรั่งเศสอีก2ชิ้นใหญ่ๆทำให้เขามองภาพนั้นโดยไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองจนต้องขยี้ตาซ้ำๆนั่นมันเจ้าอ้วนหมิงปากเสียนี่นา ในใจเขาอย่างเลยเต้นตึกตักตึกตัก เขามองซ้ายมองขวาก็จะเดินหลบไปอีกทางแต่ทว่ากลับช้ากว่าเจ้าอ้วนหมิงที่ใส่หมวกสีแดงสดแล้วยังตะโกนเสียงดังอีก อาเลยรีบไปเถอะเดี๋ยวไม่ทันรถราง อย่างเลยสิ้นหวังทันทีเขาไม่อยากให้สหายรู้ด้วยซ้ำว่าตนเองจะขึ้นรถรางวันนี้นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเนี่ย ให้ตายเถอะเงิน1 หยวนในมือทำให้เขาต้องขายหน้าต่อสหายทั้งโรงเรียนเท่านั้นไม่พอเจ้านั้นยังซื้อของอร่อยๆทำให้คนทั้งโรงเรียนมองตามอย่างรู้สึกสนใจ อีกอย่างขนมชิ้นนั้นเป็นชิ้นใหญ่และราคาแพงที่สุดแถมยังซื้อถึง2 ชิ้นอีกด้วย เจ้าเด็กอ้วนร่ำรวยอะไรนักหนา ยังอีกหมิงบอกให้รีบยังไม่เดินตามมาอีกนะหรือว่าเสียงดังไม่พอจะให้ตะโกนอีกไหมล่ะ ครั้งแรกเรียกอย่างเลยพอทนแต่หากมีครั้งที่สองพอเลย เขารีบเดินไปหาเจ้าอ้วนแล้วเดินไปที่รถรางโดยไม่พูดอะไรแต่ตลอดทางสหายก็ทักทายเขา อย่างเลยนายให้น้องชายมารับหรอโอ้โห น้องชายนายนี่เจ๋งจริงๆเลยซื้อขนมที่แพงที่สุดได้หรอเนี่ย นั่นเป็นสหายลูกชายนายทหารใหญ่ซึ่งแม่เลี้ยงให้เขาตีสนิทเอาไว้แต่ทว่าเจ้านี่นิสัยไม่ค่อยดี อย่างเลยขยับยิ้มมุมปากทางที่หางตาเริ่มร้อนวูบเขาหันหน้าหนีสายตาสงสัยจากสหาย ที่ไม่ควรได้รู้เรื่องอะไรแบบนี้ส่วนเจ้าอ้วนแม้ว่าจะตัวเล็กแต่ก็เดินก้าวฉับๆเร็วกว่าเขาที่ขายาวกว่าไหนๆจนกระทั่งไปถึงรถรางเขาต้องหยุดยืนรอเพราะไม่เคยขึ้นและยังต้องรอให้เจ้าหมิงยื่นตั๋วให้อีกด้วย เอาไป เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋ว เขารับมาอย่างไม่พอใจ ทางเจ้าอ้วนยังเลื่อนนั่งข้างเขาด้วย แล้วก็ดูดนมสตรอเบอรี่ต่อหน้าต่อตาเขา เขาพยายามไม่มองแล้ว แต่เจ้าอ้วนนั่งเตะขาไปไม่อารมณ์ดีเสียอีก เฮ้อ เมื่อไหร่ชีวิตเขาจะหลุดพ้นจากเจ้าอ้วนหมิงเสียที ขนาดถูกไล่ออกมาจากบ้านพร้อมกับพี่สาว ก็ยังไม่วายต้องมาพบกันอีก แล้วที่สำคัญ วันนี้เขาต้องไปทำงานที่ร้านของพี่สาว เกิดมาเขายังไม่เคยทำงานอะไรสักอย่าง แล้วเขาจะทำได้ไหมล่ะ เฮ้อ ลันลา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  เสี่ยวหมิง อารมณ์ดีเป็นพิเศษ เขาค่อยๆละเมียละไมกินนมสตรอเบอรี่อย่างช้าๆ ใช้เวลา 20 นาที รถรางก็มาถึงหน้าปากซอย ที่ตั้งร้านขายยาตระกูลหวังแล้ว เสียงจอแจของผู้คนกำลังเลือกซื้อของกลับบ้านไปทำอาหาร กับเสียงกระดิ่งจักรยานที่ดังบอกให้หลบทาง ยุคนี้บ้านไหนมีจักรยาน ถือว่าเป็นคนค่อนข้างมีฐานะพอสมควร เพราะว่าราคาจักรยานอยู่ที่ 120 ถึง 150 หยวน และเป็นยานพาหนะหลักของผู้คนอีกด้วย ส่วนพวกรถยนต์จะเป็นพวกระดับมหาเศรษฐีเท่านั้น ถึงจะมีเงินซื้อ ตระกูลกูก็จัดอยู่หนึ่งในนั้นด้วย ถงถงออกมาจากห้องหลอมยาด้วยความเมื่อยล้า เธอพบว่าในห้องหลอมยาของเธอนั้น มีสมุนไพรหายากมากมาย แล้วก็มียาที่เรียกว่า ยาพลิกชีวิต อยู่ในตำราของห้องนั้นด้วย เธอลองผิดลองถูก จนกระทั่งหลอมยาไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกเมื่อยโคบมาก จึงได้ออกมาพักผ่อน เมื่อมองไปยังหน้าร้าน ก็เห็นร่างของเจ้าเสี่ยวหมิง ถือขนมปังชิ้นใหญ่มา2 ชิ้น กับนมสตรอเบอรี่อีกแก้วใหญ่ เดินกลับมาด้วยใบหน้าที่เบิกบาน บอกให้รู้ว่าคงจะอร่อยมากสินะ แต่เมื่อหันกลับไปมองอาเลย ในมือของเขาว่างเปล่า ทำให้หางคิ้วของเธอเลิกขึ้น ก่อนจะยิ้มนิดๆ เธอรู้ทันทีว่า เจ้าคนนี้ที่จริง ก็มีหัวคิดอยู่บ้าง เพียงแต่ต้องขัดเกลาอย่างค่อยเป็นค่อยไป ก็ชินกับการที่แม่เลี้ยงตามใจมาหลายปี ยอมต้องเกเรเป็นเรื่องธรรมดา เอาเถอะ แค่เห็นว่าไม่ได้เกินเยียวยา เธอก็นับว่ามาถูกทางแล้วล่ะ แต่ใบหน้าที่คว่ำเหมือนกระบวยตักน้ำนี่สิทำให้เธออดอมยิ้มไม่ได้ กลับมาแล้วก็ไปเปลี่ยนชุด ชุดอยู่นั่น ส่วนเสื้อผ้าก็ซักสิด้วย ซักเองเป็นไหม เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ออกคำสั่ง นั่นทำให้คนเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน แล้วกำลังหิวถึงกับหัวเสีย ฉันจะเคยทำเรื่องแบบนั้นได้ไงเรา ทุกทีคนรับใช้ก็ทำให้ไม่ใช่หรือไงถงถงยกมุมปากขึ้น ตอนอยู่ที่บ้านนั้น หาพี่สาวคนดีคนนี้ไม่คอยดูแลเสื้อผ้าให้ มีหรือว่าจะได้มีเสื้อผ้าสะอาดสะอาดแต่เจ้าของร่างเป็นคนดีเกินไปไงล่ะ เรานั่นสีเสื้อก็หมองๆแบบนั้น ได้ดูแลเสื้อผ้าดีหรือเปล่าเธอ แม้จะมองเห็นความแตกต่างระหว่างเจ้าของร่างอยู่กับไม่อยู่ชัดเจน แต่เธอเลือกที่จะนิ่งเงียบไม่พูดอะไร ปล่อยให้ความจริงค่อยปรากฏขึ้นมาเองก็แล้วกัน หากจะทำงานที่นี่นางก็ต้องค้างที่นี่ นอนกับเสี่ยวหมิง แล้วก็ช่วยเขาทำงาน ส่วนของใช้ส่วนตัวก็ต้องทำเอง เสื้อผ้าเสี่ยวหมิงทุกตัวล้วนซักเอง ทั้งยังสะอาดเหมือนใหม่ ส่วนอาเลย หากเธอไม่มีตา ฉันก็ไม่รู้จะสั่งสอนเธอว่าไงแล้ว อย่างเลยกำหมัดกัดฟันแน่น นี่เป็นพี่สาวแท้ของเขา หรือว่านางปีศาจกันแน่ แต่ตอนนี้เขายังต้องพึ่งพาพี่สาวใจร้ายคนนี้ อีกหน่อยเธอรอให้คุณพ่อหายดี เขาจะขอเงินรายเดือนจากคุณพ่อให้ได้ เขาเดินกระแทกเท้า เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า จากนั้นก็เริ่มจัดการเสื้อผ้าของตัวเอง อย่างเก๊ๆกังๆ โดยที่มีเจ้าอ้วนยืนกินขนม แล้วก็ยืนบ่นเขาไปด้วย ทำดีๆสิ ผงซักฟอกอ่ะ เททีละน้อยๆแบบนี้ อย่างนั้น กู้ถงถงยืนมองภาพนี้ด้วยรอยยิ้ม จากนั้นก็ตั้งตาคอยว่ายายแม่เลี้ยงจะมาอาละวาดที่ร้านของเธอเมื่อไหร่ แต่จากสภาพอย่างเลยหายไปสัก 2-3 วัน ก็คงไม่ตามหาหรอก หรือว่าที่แท้แม่เฮงซวยคนนั้นก็รอให้อย่างเลยออกมาเองด้วยกระมัง บทที่ 6 ปล่อยข่าว เสื้อผ้าก็ยังซักไม่เป็น ต่อไปจะทำอะไรกินฮะ อนาคตถ้าไม่มีพี่ถง คงนอนข้างถนนแหละ เสียงดูดนมสตรอเบอรี่ เพราะกระป่าจำจี้จำชัยบนคนที่ต้องซักผ้าด้วยตัวเอง เสียงของเสี่ยวหมิง ดังขึ้นกลางร้านซักผ้าด้านหลัง ของร้านยาตระกูลหวัง อีกคนสั่ง อีกคนซัก แล้วเสียงก็ตอบกลับหงุดหงิดก็ดังขึ้น เป็นระยะทำให้กู้ถงโถรู้สึกว่าที่นี่เริ่มอบอุ่นขึ้นมาเล็กน้อย โลกที่ผ่านมาเหมือนใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แม้ว่าจะมีครอบครัว แต่ไม่เคยได้รับความสนใจ เธอคือเครื่องการันตีความสำเร็จของครอบครัว กับตู้ ATM กดเงินเท่านั้น เมื่อเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วทำให้เธอจัดยารักษาโรคต่างๆ ไปด้วยรอยยิ้ม เก่งนัก ทำไมไม่ทำเองเรา ฉันเป็นคุณชายตระกูลกู้นะ แล้วคุณชายตระกูลกู้ขยี้ผ้าไม่ได้กันสิ แล้วนั่นน่ะ น้ำสะอาดเอาไว้ล้างเอาผงซักฟอกไปใส่ได้ยังไง เขาเอาไว้ล้าง นายจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย ก็นายทำไม่ถูก เร็วเข้า เดี๋ยวก็ไม่ได้กินข้าว อย่างเลย ไม่เคยชอกช้ำเท่านี้มาก่อน เจ้าเด็กที่เก็บมาเลี้ยง ควรจะเป็นคนรับใช้ของเขา แต่ทำไมพี่สาวใจร้าย ถึงได้ให้เจ้านั่น มาสั่งเขาเรากับเป็นเจ้านายงี้ล่ะ ให้ตายเถอะ นายเก่งนะหรือไง แน่นอน ทั้งทำอาหาร ปัดกวาดเช็ดถู ทำรับลูกค้า แล้วก็หาคนไข้เข้าร้าน หมิงน่ะ เก่งสุดๆเลยล่ะ ราคาคุยเสียไม่ว่า มานี่ เดี๋ยวหมิงจะทำให้ดู เสี่ยวหมิงว่า แล้วก็เอาเก้าอี้มาตัวเล็กประจำตำแหน่งของตนเอง มาหน้าแล้วก็ลงมือขยี้เสื้อให้กับหยางเลย แค่ขยี้เพียง 2-3 ที แรงอีก2 ที แขนเสื้อก็สะอาดแล้ว นี่ ดูเอาไว้ แล้วก็ทำด้วย พรุ่งนี้เดี๋ยวไม่มีเสื้อผ้าใส่ไปโรงเรียนกันพอดี อย่างเลย ไม่ได้ตกใจที่เจ้าเด็กอ้วนนี้ทำได้ แต่ที่ตกใจคือเสื้อผ้าที่ซักสะอาดเหมือนใหม่ เท่านั้นไม่พอ สีหมองๆก็จางไปหมด เขาคิดว่าตัวเองใส่เสื้อผ้าเก่ามาตลอด จึงซื้อใหม่เรื่อยๆ เพิ่งเข้าใจว่าที่จริงแล้ว คนงานที่บ้านซักผ้าไม่สะอาดต่างหาก ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังโดนหลอกให้ใช้เงินแก้ปัญหาเสมอ แค่1 เดือน เขาซื้อชุดใหม่ไปแล้ว4 ชุด ทั้งที่ชุดนี้เป็นชุดเก่าด้วยซ้ำ คนที่บ้านใช้ส้นเท้าซักผ้าหรือไง ท่ามกลางความสงสัย เขาก็ยังคงใช้มือขยี้เสื้อผ้าของตนเอง แล้วก็เอาไปล้างน้ำ จากนั้นก็เอาไปตากที่ด้านหลัง แต่เหมือนมีท่อปล่องอะไรสักอย่าง ที่มีไอร้อนออกมาด้วย แต่ไม่มีควัน ทำให้เขาประหลาดใจเล็กน้อย ก็จะหันไปถามเจ้าอ้วน นี่อะไร คนสมัยก่อน เรียกว่ามังกรดินนะ ท่อนี้ต่อจากเตาไฟในครัว ใช้ให้ความอบอุ่นในฤดูหนาว แต่พี่ถงบอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝน อากาศชื้น หากตากผ้าตรงนี้ก็จะช่วยแห้งเร็ว แล้วก็ไม่เป็นเชื้อราด้วย เสี่ยวหมิงตอบเสร็จ ก็หันหน้าเดินเข้าไปในครัว ก็จะหยิบขนมปังที่ซื้อมา แล้วก็ส่งให้กับหยางเลย อ่ะ นี่ขนม เงินเสี่ยวหมิงเองเลยนะ เห็นแก่ที่ทำงานเหนื่อย ให้เติมพลังก่อน แต่เดี๋ยวต้องมาช่วยกวาดร้านต่อ หยางเลย มองเจ้าอ้วนอย่างไม่เข้าใจ นี่เจ้านั่น ซื้อขนมให้เขางั้นหรอ แล้วขนมนี้ก็แพงมากไม่ใช่หรือไง แล้วซื้อให้เขา หมายความว่ายังไง นี่ รับไปสิ หมิงก็จะกินเหมือนกัน เสี่ยวหมิงทำท่าเบื่อหน่าย ที่หยางเลยมัวแต่ลีลา ไม่ยอมรับขนมสักที เขารอจะกินขนมนี้อยู่ตั้งนาน มันหอมยั่วใจเขาเสียเหลือเกิน นี่ นายให้ฉัน หยางเลยทำอีกครั้ง เพราะว่านี่คือขนมปังฝรั่งเศสแสนอร่อยเชียวนะ เขาที่มีเงิน1 หยวน แต่หากซื้อแล้วก็จะไม่มีเงินกินในสัปดาห์ เขาต้องอับอายเพื่อนแน่ๆ จึงได้ตัดใจ ใช่ เสี่ยวหมิงส่งขนมปังฝรั่งเศสที่มีกลิ่นเนยหอมๆในห่อกระดาษคราฟสีน้ำตาลให้กับหยางเลยส่วนเขาก็กัดกินอย่างละเมียดละไม คล้ายกับกำลังดื่มด่ำรสชาติอันแสนอร่อยไว้นานๆจนไม่อยากกลืนเลยล่ะ หยางเลยรับมาก็จริงแต่ถ้าว่าเขายังแปลกใจ ตอนนี้หิวแล้วจึงกัดหนึ่งคำพบว่ามันอร่อยมากจริงๆนี่คือชิ้นที่ใหญ่และราคาแพงที่สุดแน่นอนมันต้องอร่อยมาก ส่วนเจ้าอ้วนหมิงนั้นพริมตาหลับมันน่าหมั่นเคี้ยวมากเราก็ไม่เคยริมรสของอร่อยมาพันปีเขากินไปเกือบหมดแล้วแต่เจ้านั่นก็เหมือนกันจากนั้นก็เห็นเจ้าอ้วนนั่นเดินเข้าไปในครัวเขาก็เดินตามไปด้วยยิ่งเห็นท่าทางคล่องแคล่วในการทำงานเขายิ่งแปลกใจ เจ้าเด็กนี่ประหลาดนักตัวแค่นี้ทำเป็นทุกอย่างเสียจนตัวเองยังรู้สึกอายไปเลยเมื่อมองไปที่หน้าร้านเขาก็เห็นพี่สาวเดินไปรับของบางอย่างจากคนที่วิ่งรถรากรับส่งของและคนโดยสารในนั้นเหมือนมีกระเป๋าใบหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ไม่นานนะข้าวที่เจ้าอ้วนหุงก็สุกจากนั้นเจ้าอ้วนก็ยกลงจากเตาเอากระทะขึ้นตั้งแล้วทำอาหารต่อ เขาเห็นเจ้านั่นเดินไปเก็บมะเขือเทศสดๆด้านหลังมาร้านแล้วก็หั่นอย่างรวดเร็วก็จะตอกไข่3ฟองเทน้ำมันในกระทะร้อนๆก็จะเทไข่กับมะเขือเทศลงไปผัดแล้วก็โรยด้วยต้นหอมจากนั้นเจ้าอ้วนก็ทำอาหารอีก2อย่างก่อนจะได้ยินเสียงปิดร้านแล้วร่างของพี่สาวก็เดินมานั่งที่หัวโต๊ะก่อนจะบอกข่าวร้ายแก่เขา แม่เลี้ยงเธอไปล่องเรือสำราญกับเหล่าตระกูลสูงๆฉันมีคนไปเอาของมาให้นายที่นี่แล้วจากนี้นายก็ต้องอยู่ที่นี่แล้วก็ไปโรงเรียนโดยที่เสี่ยวหมิงไปส่ง ว่าไงนะให้เจ้าอ้วนไปส่งเขาทุกวันงั้นหรอเขาได้อับอายพอดี เราทำไม เขาอยากจะถามว่าทำไมคนอื่นถึงไม่ดูแลเขาล่ะแต่เมื่อคิดถึงสภาพเสื้อผ้าก็ทำให้เขาหุบปากเงียบ บางทีเขาควรจะทบทวนอะไรด้วยตัวเอง อย่างเลยกินข้าวพร้อมกับพี่สาวและเจ้าอ้วนหมิง เจ้าอ้วนนั้นตักข้าวตัวเองเต็มชามทั้งคีบกับข้าวเสียพูนถ้วยกลัวว่าคนอื่นจะแย่หรือไง ส่วนเขากินข้าวแบบเหงาๆหากไม่กินก็จะหิวดังนั้นจะกินไปเงียบๆเมื่ออาบน้ำแล้วก็เข้าไปในห้องนอนที่ค่อนข้างแคบครั้งแรกเขาก็ถอนหายใจแต่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องนอนเบียดกับเจ้าอ้วนหมิง ห้ามนอนดิ้นนะหมิงไม่นอนดิ้นหรอกจะบอกให้ เจ้าอ้วนบอกก็จะห่มผ้าจากนั้นก็หลับเหมือนหมีตายแล้วกัดฟันกรอด ไม่กัดฟันก็กรนเหมือนกับบูดเรือจนเขาถอนหายใจ แล้วก็เอาแขนก่ายหน้าผากคิดจนนอนหลับไปเองโดยไม่รู้ตัว เช้าวันรุ่งขึ้นเขากลับตื่นด้วยเสียงเจ้าอ้วนที่ปลุกเสียงดัง อาเลย ตื่น อาบน้ำไปโรงเรียนได้แล้ว เขาตื่นขึ้น แล้วก็มองหน้าเจ้าอ้วนด้วยใบหน้าบูดบึ้ง แต่เมื่อนึกถึงขนมปังที่เจ้าอ้วนแบ่งให้ ก็เก็บคำพูดกลืนลงท้องไป แล้วก็เห็นเจ้านั่นใช้สายตาสั่งให้พับผ้า เขาจะแย้งอะไรได้ล่ะ เช้านี้ถงถงคิดว่าควรเสริมเรื่องข่าวลือเรื่องร้านสมุนไพรไส้หวังซะหน่อย เมื่อวานรักษาด้วยการฝังเข็มไปแล้วก็ดีขึ้น วันนี้ควรจะมีคนกระจายข่าว เขาเห็นเซียวหมิงเป็นพี่เลี้ยงให้หยางเร่ยได้ดี เธอยืนพิงเสา สายตามองภาพตรงนั้นด้วยรอยยิ้มขำๆ จนหวนกลับมานึกได้ว่า บางทีเธอไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่ปล่อยให้ชีวิตมันสั่งสอนกันเองบ้าง และตอนนี้เจ้าเด็กอ้วนปากกล้าในร้านสมุนไพรของเธอก็ทำหน้าที่นี้ได้ดี ห้องน้ำที่ร้านขายยานี้มีอยู่2ห้อง ห้องหนึ่งคือห้องของเธอที่เป็นห้องนอน มีห้องน้ำและห้องอาบน้ำในตัว ส่วนอีกห้องก็แยกออกไปอีกด้าน เมื่อเห็นว่าเจ้าเด็กสองคนต้องรอกันอาบน้ำจึงได้พูดขึ้น เซียวหมิงไปอาบในห้อง แล้วก็นี่เอาเงินพาอาเหลยไปกินโจ๊กตลาด แล้วก็พูดเรื่องที่ลุงฟานมารักษาที่ร้านเราเมื่อวานด้วย เธอพูดแล้วขยิบตาให้กับเซียวหมิง และนั่นเป็นสิ่งที่รู้กันว่าเซียวหมิงควรทำเช่นไร ไม่ต้องห่วงหมิงจะไม่ทำให้พี่ถงผิดหวังเด็ดขาด เดี๋ยวจะซื้อโจ๊กจากตลาดมาฝากให้ด้วยนะ เซียวหมิงรับเงิน1หยวนสำหรับค่าโจ๊กแล้วก็ค่ารถรางไปส่งหยางเลยที่โรงเรียนก่อนจะวิ่งไปอาบน้ำอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องพูดซ้ำ เด็กสองคนเดินออกมาจากบ้านด้วยกัน ด้านหนึ่งเป็นเซียวหมิงที่ยิ้มเบิกบาน ส่วนอีกด้านก็คือหยางเลยที่หน้าบุดบึ้งเหมือนไม่อยากไปโรงเรียน เจ้าเด็กสองคนเหมือนสลับหน้าที่กันอย่างไรก็ไม่รู้ รีบไปรีบกลับมาล่ะ อย่าโมโอเอถงถงกำชับ แล้วก็เปิดร้าน เตรียมตัวรักษาคนในวันนี้อย่างดี แล้วคิดว่าร้านของเธอนั้นมียาเกือบทุกชนิดแล้ว เมื่อคืนเธอเข้าห้องปรุงยาพลิกชีวิตเอาไว้สำหรับผู้ที่เป็นโรคร้ายรักษาไม่หาย แต่นั่นใช้เวลานานทั้งยังได้เพียงแค่2เม็ดอีกต่างหาก หากใครได้ยาเม็ดนี้ก็ต้องจ่ายหนักสักหน่อยนะ ครับพี่ถงถงหมิงจะรีบกลับมาพร้อมกับข่าวดีครับ เสี่ยหมิงรับคำแข่งขันพร้อมกับพาหยางเลยเดินออกไปที่ตลาดโดยมีถงถงยืนส่งที่หน้าร้าน แต่เมื่อหันกลับมาหางตาเธอก็เหลือบไปเห็นคนผู้หนึ่งที่แอบมองเธออยู่ตรงเสาไฟ ที่ห่างออกไป2ช่วงจากร้านของเธอ รอยยิ้มแสยะผุดขึ้นบนใบหน้าพร้อมกับแววตามาดร้ายที่รอรับมืออย่างดี มาสิฉันไม่ใช่ถงถงคนเก่าใครเหยียบฉันต้องเจอดีแน่